สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนนะครับ ทุกคนทุกท่านด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง โม่ซิ่งปูนด่วนนะครับ วันนี้ก็ มาอัดจารบีครับ หลังจากที่จอดอยู่บ้าน2วันนะครับ จอดอยู่บ้าน2วัน ตอนที่ไปจอดก็เปลี่ยนน้ำมันเครื่องนะครับ น้ำมันเครื่อง กรองเครื่อง กรองโซล่าและกรองดักน้ำนะครับ ที่ไม่ได้ถ่ายคลิปให้ดูก็มัน มือมันเลอะนะครับ มัน <laughs> ไม่ค่อยได้ถ่าย ขอโทษขออภัยด้วยนะครับ อันนี้ก็เปลี่ยนเองนะครับ น้ำมันเครื่อง กรองโซล่ากรองเครื่องอะไรเปลี่ยนเองหมดนะครับ เพราะว่า เคยทำตั้งแต่อยู่บริษัทเก่านะครับ ก็เลยมีความรู้ติดมือไม้ติดมือมาเล็กน้อยนะครับ เพราะว่าที่เปลี่ยนเองก็ มันไม่มีงานด้วยนะครับ ก็ ทำ เล่นทำหัวไปเรื่อยนะครับ นี่ก็ล้างรถมาด้วยนะ ฟ้าฝนทำไมมันครึ้มอย่างนี้เนาะ <laughs> เวลาล้างรถ นี่เราก็มาอัดจารบีนะครับ อัดจารบีแล้วก็เช็คลมนะครับ เตรียมความพร้อมวันนี้ไม่น่าจะได้ใส่นะครับ ต้อง รอพรุ่งนี้นะครับ รอพรุ่งนี้ ใส่ของพรุ่งนี้นะครับ นี่คัสซีก็ เหลี่ยมม่องๆเลยครับ ล้างคัสซีด้วยเนาะ เหลี่ยมม่องครับ ไม่อยากพากหรอก เจ็บคอ นี่ ยางใหม่ครับ ล้างเหมือนจะไม่วิ่งอีกสักเที่ยวนะ <laughs> ได้เปลี่ยนน้ำมันเครื่องก็เลยล้างรถด้วยนะครับ มีโอกาสได้ล้างรถเข้าบริษัทเนาะ นอนอยู่บ้าน2คืนนะครับ รองานก็ได้งาน มาใส่ข้าวอยู่ ธนชาติอยู่นี่ ใกล้จะถึง สารคามนะครับ เดี๋ยวพาเดินดูอ้อมๆรถนะครับ ใส่กิ๊ก สะอาดเอี่ยมอ่อง เอี่ยมอ่องอรไทยนะครับ นี่มันค่อยน่าขับเลยเนาะ ล้างรถเหลี่ยมๆเลย เอาขี้ตมมาได้ใส่วะ เหยียบอยู่ใส่วะ คือสั้นได้เหยียบอยู่ คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับ อยากให้ท่านผู้ชมได้ชมนะครับ บรรยากาศ เช้าๆแล้วก็ วิถีชีวิตของผมนะครับ ว่าแต่ละวันเนี่ยผมทำอะไรบ้าง เนี่ยก็วันนี้ก็มาอัดจารบีนะครับ ดูแลรถกันหน่อย อัดจารบีเช็คลมนะครับ ครับผม เดี๋ยวเดินดูรถดีกว่า มีห้องรับรองเลย นี่ก็อยู่ KC นะครับ ยางตลาดนะครับ นี่ ชิวๆนะครับ ก็ไม่มีอะไรมากครับ คือจังหิมะแลนพาฝนจังเขียวนี่เนาะ ล้างรถก็ได้ เป็นแล้วย่องเจ้าของก็เป็น โอ้ลืมล้างบักไข่หำ บักไข่หำ มนโลก นี่ก็เป็นรถสมบัติทีมนะครับ มา เช็ครถเหมือนกันนะครับ เช็คช่วงล่าง จระบีลูกปืนล้อนะครับ หัวหาง วันนี้ท่าทางจะไม่ได้ใส่นะครับ รอใส่พรุ่งนี้ละมั้ง น่าจะรอใส่พรุ่งนี้นะครับ อัดจระบีนี่ ยากนะครับ เพราะว่ามันได้มุดเนาะ ลุยแต่เช้าเลย ก็มีรถมาซ่อม เยอะอยู่นะครับ อาจารย์บีนี่ไม่รู้ว่าราคาเท่าไหร่นะ ประมาณ 400ละมั้ง ประมาณนี้นะครับ ชิวๆครับผมเดี๋ยวรอดูตอนต่อไปนะครับ ว่าจะเป็นยังไงนะครับ คลิปนี้ก็ฝากไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับ ฝากกดติดตามช่องโม่ซิ่งปูนด่วนแล้วก็เพจโม่ซิ่งปูนด่วนด้วยนะครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะครับ คลิปนี้ก็บ๊ายบายครับ